สวัสดีครับพี่ๆ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเตรียมตัวนะครับ อาบน้ำมนต์นะครับ จากพี่ทองดีนะ นี่ก็คือถังน้ำนะที่เราเตรียมไว้อาบนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้พี่ทองดี ทำพิธีก่อนนะครับ กับน้ำอันนี้ พี่ๆดูขอบตาผมดีดำหมดเลยอะ คล้ำเลยนะ ไม่รู้เป็นไร แย่เลยนะครับ แล้วร่างกายตอนนี้ก็หน้าซีดนิดหน่อย โอเคพี่ๆ เดี๋ยวผมเตรียมตัวนะครับ รออาบน้ำมนต์นะ ไป
เดี๋ยวข้าจะ ทำพิธีสักแป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมงั้นผมเคลียร์ ที่ตรงนี้ก่อนนะพี่ทองดี ผมจะเคลียร์พวกจานพวกแก้วนะ ใครมาเก็บอะไรไว้วะเนี่ย เห็ดเน่าหมดแล้วพี่ๆดูดิ เดี๋ยวเคลียร์พวกจานพวกขวดน้ำไว้ข้างล่างก่อน เพราะผมจะอาบน้ำมนต์นะ เสื้อผงเสื้อผ้าไม่ได้ใช้แล้ว เราก็เคลียร์นะครับ
ช่วงนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรไม่ค่อยดีเข้ามาเยอะแยะวุ่นวายมากเลย
ครับ
เราก็ต้องทำพิธีปัดเป่าอย่างนี้แหละ เพื่อทำให้เราสบายใจ
ทองดีกำลังจุดเทียนนะ
อะไรที่ทำแล้วสบายใจก็ท่านก็ทำไปเถอะ
ครับพี่
ถ้ามันไม่เดือดร้อนใคร เดี๋ยวท่านขึ้นมานั่งนี่เลยเนี่ยขึ้นมานั่งนี่เลย
ได้ครับ ผมขออนุญาตตั้งของแป๊บหนึ่งนะพี่ทองดี
เดี๋ยวข้าวานท่านเด็ดใบมะขามมาสัก3 ใบนะ
ได้ครับ ใบมะขาม เอาเป็นใบเหรอพี่
อ่า
โอ้ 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 เดี๋ยวผมให้ดูน้ำก่อน น้ำที่ผมจะอาบนะครับ นี่นะ ก็นี่บ้านๆเลยนะครับ ไม่ใช่น้ำอันนี้นะ พออาบจากตรงนี้ผมก็ต้องกลับไปอาบน้ำที่บ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่แล้ว
ให้ผมนั่งตรงนี้เหรอพี่ทองดี
ใช่แล้วท่านขึ้นมานั่งนี่เลย
ต้องถอดเสื้อด้วยไหมครับ
ได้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  เดี๋ยวท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะ
ทิศตะวันออกตรงนี้ อุ้ยหนาวจังเลยพี่ ต้องยืดขาไหมพี่
นึกถึงสิ่งดีๆเข้าไว้ นึกถึงความดีที่ท่านได้ทำไว้ และอย่าไปนึกถึงสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
และจงภาวนาในใจว่า สิ่งดีๆจงเข้ามา สิ่งไม่ดีจงออกไป ภาวนาในใจอยู่อย่างนั้นแหละ โอ้ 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 สิ่งไม่ดีจงออกไป ออกไปให้พ้น ออกไปไกลๆ อย่าได้กลับมา สิ่งดีๆจงเข้ามา และอย่าได้หายไป สิ่งไม่ดีจงออกไป และอย่าได้กลับมา ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา การงานหน้าที่ขอให้ราบรื่น ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากทุกอย่างที่ไม่ดี ทุกปัญหา ทุกอย่างที่ทำให้เรานั้นใช้ชีวิตไม่รู้สึกไม่ดีนั้นจงออกไปให้หมด เดี๋ยวท่านกลืนน้ำนิดหน่อยนะ ไม่ต้องกลืนเยอะก็ได้ กลืนนิดเดียว เพื่อเป็นการชำระล้างภายในนะ ชำระภายนอกเราก็ต้องชำระภายในด้วย ต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สิ่งไม่ดีก็จะออกไปให้หมด จะไม่มีวันกลับมา หน้าที่การงานไหลลื่นเงินทองไหลมาเทมา อย่าได้พบเจอโรคภัยไข้เจ็บทุกประการอย่าได้เข้ามาอย่าได้มาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ไม่เกิน3 วันท่านก็ จะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ โรคภัยไข้เจ็บมันก็จะออกไปท่านก็จะใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นหน้าที่การงานจะกลับมา
ขอบคุณครับพี่ทองดี
ขอให้เจริญเจริญนะ
ครับผมเดี๋ยวผมใส่เสื้อผ้าก่อนนะพี่ ขออนุญาตครับ
เชิญท่านเข้าไปเลย สิ่งไม่ดีเนี่ยข้าไม่อยากให้มาวุ่นวายเลยแต่ว่าทุกคนเนี่ยไม่สามารถหนีสิ่งไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตได้นะ
ครับ หนาว
ทุกอย่างเกิดมาและดับไป
ขออนุญาตเปลี่ยนที่นะพี่แดดมันเริ่มส่องเลยเดี๋ยวโทรศัพท์ร้อนนะ เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งคุยกับพี่ทองดีแป๊บนึงแล้วอีกสักพักเนี่ยผมจะลงไปแล้วนะครับ โอ้ย สดชื่นเลยนะพี่
ไม่เกิน3 วัน ท่านคอยดูได้เลย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ทองดี
ไม่เป็นไรไม่
ได้อาบน้ำมนต์พี่ทองดีครั้งแรกนะ
อืม
ปกติขึ้นมาไม่เคยได้อาบน้ำแล้วก็ ไม่เคยได้พูดคุยกับพี่ทองดีนานขนาดนี้นะ พี่ทองดีทำอะไรครับ
เราจะจุดเทียนต่อดวงชะตานะ
พี่เสียงอะไรอ่ะ
เอ้ยเสียงเจ้าหนูยศหรือเปล่า
ยศเหรอ มันลงมาทำไมอ่ะพี่
มีเรื่องราวอะไรเจ้าหนูยศ
พี่ทองดี
ข้าฝากเจ้าดูแลท่านไม่ใช่หรือ
เกิดเรื่องแล้ว
มีเรื่องอะไรกัน
ยศลงมานะพี่ๆนะ ยศมีอะไรอ่ะ ตะโกนโวยวายทำไมวะ
เกิดเรื่องแล้ว
นั่งเล่นก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ใจร่มๆ
โวยวายอะไร
ต่อให้มีเรื่องราวทุกข์ใจมากเพียงใดเราก็ต้องอยู่ในสตินะ
คุณนึกว่าใครมาเนี่ยจะเตรียมหนังสติ๊กรอเนี่ย
เจ้าหนูยศเอ้ย
ไอ้คนป่าถูกเคนยูจับไปแล้ว
ฮะ
ไอ้คนป่ามันถูกเคนยูจับไปแล้ว
คนที่ช่วยท่านน่ะหรือ
พูดเล่นหรือ
ใช่
อย่านะ
เปล่า
ฮะ
ผ่านพม่าหรือเปล่าKNU เขาไม่จับคนนะ
เออทหารพม่า จำผิด พม่ามันจับตัวกลับไปมันบอกว่า ให้คนป่ากลับไปเป็นทหาร
ทองดีเอาไงดีครับ
เออ
อ๋อมีเรื่องให้ปวดหัวอีกแล้ว เรื่องเก่ายังไม่ซาเลยเรื่องใหม่มาอีกแล้วเนี่ย
ดีแล้วกูไม่โดนจับไปด้วยอ่ะ
อ่าขึ้นมาก่อน
มึงเจอด้วยเหรอ
เจอดิ
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมานั่งดิ พี่ทองดีเรียกเนี่ย
มีเรื่องอะไร ใจร่มๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
อะไรเนี่ยพี่ทองดี
อาบน้ำมนต์
ๆจะอาบด้วยไหมล่ะเจ้ายศอ่า
ไม่เอา ผมศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
เออ อ่า มีเรื่องอะไรไหนลองเล่าให้ข้าฟังหน่อย
ตอนนั้นข้ากำลังจะเดินลงมา
อ่า
และข้าเจอพวกทหารพม่า มันลากตัวไอ้คนป่าไป ไอ้ช่องอี้
ขี้ไก่อะนะ
เออ มันบอกว่ามันจะจับไปกลับไปทำให้เป็นทหาร
อ๋อเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นี่เหรอ
ใช่
ผมก็เพิ่งเจอมันไม่นานด้วย แล้วก็ผมไม่ได้เจอหลายวันแล้ว ตอนนี้คือโดนทหารพม่าลากกลับไปเป็นทหารนะ
มันบอกว่าเหลืออีกคนหนึ่ง
มึงอะ
ไอ้ขี้หมู
พี่ชายมันน่ะเหรอ
เออ
มันก็ยังว่าแหละ พวกเขาสองคนอยู่ในเขตของพม่านะ ก็เลยโดนจับตัวกลับไป
ดีนะพี่ทองที่ผมไม่โดนจับไปด้วยอ่ะ
อ่าเราไม่ต้องกังวลไปหรอก เออข้าอยากจะบอกว่า ไอ้เจ้าคนป่าเนี่ยดวงชะตามันแข็ง มันสามารถหาวิธีเอาตัวรอด จากการโดนจับตัวนั้นได้อยู่แล้ว ไม่ช้าก็เร็ว
แต่มันมีหลายคนนะพี่ทองดี
อ่าข้าได้ดูแล้ว คนคนนี้ เขาเป็นคนป่าเนี่ย เป็นคนที่ชาติที่แล้ว เขามีบุญญาธิการสูง ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอก
อืมมันก็ดีแล้ว
อ่า
แล้วมันก็เดินกลับมาเองใช่ไหมพี่ทองดี
เขาอาจจะไม่ได้เดินกลับมาก็ได้
แล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
ถ้าเขากลับมาเขาก็โดนจับไปต่อนะสิ ไม่ก็จะโดนมากกว่านั้น เขาก็ต้องหลบหลบซ่อนๆอยู่ในป่านั่นละ เออเขาเนี่ยเขามีเป็นคนมีประสบการณ์สูงนะในป่านี้อะ
ใช่ครับ เพราะเขาอยู่ฝั่งรัฐพม่านู่นอ่ะ
อ่าข้าถึงบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอก
วันนั้นผมให้มาอยู่อาศัยบ้านพี่ทองดีประมาณกี่วันยศ แล้วพี่ไม่ได้ขึ้นมาหลายวันเลย
เออ
แล้วมึงอยู่กับไอ้ช่องยี่กี่วันอะ
ไม่รู้จำไม่ได้หลายวันเลยอะเกือบอาทิตย์อะเกือบเดือน
เออ
ผมไม่สบายไง
เกือบเดือน เออ
ตอนนี้เนี่ยข้าอยากจะให้พวกท่านเนี่ยไม่ต้องคิดมากนะ ไหนๆเราก็ได้ทำพิธีปัดเป่าแล้ว เราต้องมีแต่สิ่งดีๆ คิดแต่สิ่งดีๆเข้าไว้ สิ่งไม่ดีเราก็ปล่อยไว้ ปล่อยวางไปเลย เดี๋ยวมันเกิดได้ มันก็ต้องหายได้ มันต้องดับได้ทุกอย่างแหละ
ครับผม
ไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไป
ผมรู้สึกสบายใจแล้วแหละเพราะพี่ทองดีอาบน้ำมนต์ให้ผมแล้ว
อันนี้มัน อ่า
ผมไม่คิดมากอะไรแล้วแหละแต่ไอ้ยศเนี่ยมันกังวลเรื่องไอ้ช่องอี้ไง
ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวล
ผมก็กังวลเหมือนกันแต่ว่าผมก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าทหารพม่าจับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
ว่ามันจะกลับมาได้อีกไหมกูก็ไม่รู้หรอกกูก็เลยไม่ค่อยกังวลอะไร
อ่า
เพราะเราไม่รู้ทางไปด้วยแหละ
เออข้ารู้สึกตั้งแต่ ไอ้แม่นางคนนั้นมันไม่อยู่นี่มันดูเงียบมากเลยนะ
มันคิดถึงอะดิ
คิดถึง หาอะไร
เออยังว่าละ
มัน
คนเคยเป็นแฟนกันเนาะ
ไม่เคย
มึงเคยได้กับแม่นางแล้วตอนที่ไปบ้าน พวกไอ้พรานเยี่ยมอ่ะ กูจำได้ไอ้ยศ มึงเข้าไปทำอะไรกัน
วัยรุ่นเนี่ยก็ช่างปากแข็งอย่างนี้ละปากบอกไม่รักอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ในใจเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นพี่ทองดี
ก็มีแค่เขาคนเดียวแหละนะ
ใช่ครับเขาบอกว่าเงียบเหงามากไม่มีแม่นางคนนั้น
อ่า
เฮ้ยอย่าเพ้อเจ้อไปหน่อยเลยนะ
ทำไม อ่า
พี่เจ้ายศคิดถึงแม่นางคนนั้นนะ
น้ำนี่กินได้ไหมพี่ทองดี
อ่ากินได้
กินได้กินเลย
โอ้
กินได้
แต่ถ้าแม่นางกลับมาอีกกูจะไล่มึงไปพร้อมแม่นางนั่นแหละ ถ้ามึงพากลับมาอีกนะ
มา อย่าสู้ถ้ากลับมานะกูจะเอาไม้ไล่ตีหัวเลย
แล้วมึงได้ยินข่าวคราวของนางไหม
กูไม่อยากได้ยินเลยทั้งนั้นอ่ะ กูไม่ได้ยินเลย
อืม
ถ้ามึงพากลับมาอีกแล้วก็กูจะให้มึงไปอยู่กับแม่นางนั่นแหละ กูบอกเลย
ไม่อยู่ กูจะอยู่กับอาจารย์กู
เออแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันตลอดอ่ะ
ถ้ามึงไม่ทรยศพี่ทองดีมึงก็ได้อยู่อ่ะ แต่ถ้ามึงทรยศพี่ทองดีเมื่อไหร่ก็นั่นแหละต่างคนต่างอยู่แล้วมึงไม่ต้องมารู้จัก กันอีก
เป็นเด็กดี
ก็บอกมึงไว้แค่นี้แหละ
เจ้าหนูยศเนี่ยเขาได้เปลี่ยนไปแล้วไม่เหมือนเดิมแล้ว
พี่ทองดีพูดถูก
ทองดีเขาพูดเพื่อให้มึงรู้สึกดีขึ้นหรือเปล่าไอ้เจ้ายศ
เขาพูดถูก
ท่านลองสังเกตดูสิตั้งแต่มาใหม่ๆ
เออ
จนถึงวันนี้ท่านเห็นอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงในตัวเขา
ไม่เห็นอะไรเลยพี่ทองดี
แล้วอาบน้ำมนต์ทำไมเนี่ย
ฮ่า
มันไม่ค่อยมีมารยาทเท่าไหร่อันเนี้ย
ก็ยังว่าละ เป็นคนป่าคนเขานะ เขาไม่ค่อยได้เคียงเรื่องพวกนี้หรอก
จะให้มันกลับไปอยู่ป่าอยู่เขาไหม
นี่ก็ป่านี่ก็เขา
ก็รู้แต่มันกลับไปที่ที่มันกำเนิดไง
ไม่เอา จำไม่ได้
มึงจำไม่ได้หรือมึงไม่อยากกลับ
กูเกิดมาในบ้องไม้ไผ่
บ้องไม้ไผ่หน้ามึง
เมื่อกี้เนี่ยตอนที่ข้าได้อาบน้ำมนต์ให้ท่านเนี่ยนะ ข้าก็ได้ภาวนาให้ทุกคน ทุกๆท่านที่เคยช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ทุกคนทุกชั้นนั้นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง มีเงินทองไหลมาเทมา นั่นแหละขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ข้าได้อธิษฐานและภาวนาให้แล้วนะ
2-3 วันมารอดูผลกันนะ แต่ว่าผมเชื่อว่าพี่ทองดีทำได้อยู่แล้ว คำพูดพี่ทองดีศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
มันไม่ขนาดนั้นหรอก
เออ แล้วอาบน้ำมนต์ทำไม
ท่านเสือเนี่ย ท่านเสือเขาป่วย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงตกด้วยละ
มึงอยากอาบไหม
ร่างกายไม่แข็งแรงหรือเปล่า
มาเดี๋ยวกูอาบให้
พี่ทอง
อาบน้ำมนต์ให้มึงไง
ไม่เอา
มึงวิ่งหนีทำไมเนี่ย
ผักขึ้นเยอะเต็มเลยพี่ทองดี
สองหนุ่มนี้หยอกล้อกัน สนุกสนานเลยนะ
ผักเต็มเลยพี่ทองดี
ครับพี่ เดี๋ยวผมขอไปชมผักหน่อยได้ไหมพี่
ได้เลย เชิญท่านตามสบาย
เดี๋ยวผม
ฟักทองจะงอกแล้วนะ
ขอไปชมผักหน่อยนะ ไม่ได้มาหลายวัน เผื่อจะขอพี่ทองดีเอาลงไปกินด้วยนะเนี่ย นะ พออาบน้ำมนต์ทีรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นยังไงไม่รู้นะ ผมก็ควรต้องอาบน้ำมนต์จริงตั้งนานแล้วแหละ เพราะผมก็ไม่ได้ล้างดวงไม่ได้อะไรตั้งนานแล้วนะ ก็ได้อาบแบบนี้ก็รู้สึกดีขึ้นนะครับ นี่นะก็คือสวนผักหลังบ้านของพี่ทองดีนะ โห ดูงามทุกอย่างเลยนะ ข้าวโพดเนี่ยก็จะได้กินแล้วด้วยนะครับผม นี่ ฝักโตๆนะ แล้วก็ผักชี กระเจี๊ยบนะครับผม กระเจี๊ยบโหระพา อันนี้ไม่ใช่โหระพา อันนี้โหระพานะ แล้วก็เมื่อกี้มีอะไรอะ ผักกาดนะครับ นี่ผักกาด แล้วก็แตงกวานะ แตงกวากำลังขึ้นนะครับผม มีเห็ดด้วยนะ นี่เห็ดหลายอย่างหลายชนิดนะครับ ที่ไร่นี้ ดูแล้วอุดมสมบูรณ์นะ เฮ้ย ข้าวโพดฝักนี้มันกินได้แล้วเลยนะ ถั่วฝักยาวนะ นี่ถั่วฝักยาว เดี๋ยวผมจะขอข้าวโพดลูกนี้นะครับ เอาลงไปกินนะ เหมือนกับว่าข้าวโพดลูกนี้กินได้แล้วนะครับ นี่ นี่พี่ๆ โอ้โห นี่ครับ ลูกนี้นะ ฝั่งนี้คือกินได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาลงไปต้มกินนะ โอเคพี่ๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวขึ้นมาหาพี่ทองดีใหม่นะครับ พอดีว่าผมเนี่ยป่วยนะ เลยไม่ได้ ที่ขึ้นมาหาพี่ทองดีไม่ได้เอาอะไรขึ้นมาฝากแกเลยนะครับ แล้วก็เอามีดมาทิ้งไว้นี่ก็ไม่รู้นะ ดู โอเค พี่ๆ เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ